คุณครูครับคุณครู คุณครูกำลังสอนอยู่ครับ นี่ท่าใหม่ครับ ครูมีท่าใหม่ให้เราครับ ท่าใหม่ครับ ลูกศิษย์ มาแล้วครับ ครูของเรา จิกไปเลย โอ้โหไม่ธรรมดา นิวนิวนิวเอาด้วยนิว โค้งลงไปอุ้ย ท่านั่งนะครับ เซิร์ฟแบบนั่งนะครับ ฮูฮู นี่นั่งกันสามคนครับ ขอบคุณน้องชายที่มาส่งนะครับ
See you ครับ bro.
Love you.